สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ กินกับแก๊ปนะครับ ซีรีส์ตกปลามาทำกิน วันนี้เราอยู่ที่ หมาย ผักไห่นะครับ อยุธยา โอ้มีไซส์ครับ มีไซส์
อุ้ยโธ่ ทันเปล่า เร็วเร็ว ใส่ไปเลย ปลาเข้าแล้ว
หลุดพอดีนะครับทุกคน มาถึงฝั่งหลุดพอดีเลยไซส์ ไซส์สวยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกคลองอะไรนะครับ ปลากระมังนะครับ ไซส์ฝ่ามือ
ใส่นู่นเลยลงมาใส่ แล้วปวดหัวกระชัง
ตัวแรกมาแล้วนะครับทุกคน ปลากระมังนะครับ ไซส์สวยเลย ไซส์ฝ่ามือนะครับ อันของพี่โจ้ กินแล้ว อยู่ไหมครับพี่น้อง อยู่ครับอยู่ ปลาอะไรเอ่ยโอ้ปลาขยง โอ้ยไซส์สวยเนี่ยปลาขยง นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูปลาขยงไซส์ ไซส์สวยนะครับ เทียบกับนิ้วโป้มือนะครับใหญ่กว่านิ้วโป้มือ โอ้โห ได้เรื่องครับได้เรื่องวันนี้ ทักทาย เอฟ ซี นะครับ
สวัสดีครับ หมายนี้ร้อนไปหน่อย
ทีมงานกระชังรั่วไออันนี้เอาแกะ รู้สึกว่า ตอนนี้นะครับ ปลายสั่นคันกระดิก อยู่ป่ะโอ้ไม่อยู่มั้งเนี่ย
มาส่งมา
ปลาขยงครับทุกคน ปลากำลังเข้าเลยนะครับ ตีแป๊บเดียวก็โอเค เห็นผล
อืมดึงอย่างไร ดึงอย่างกับไซส์สองสองโลสามโล
แล้วพอได้มาเป็นไซส์อะไร
ไซส์ขีด
ไซส์ขีดสองขีดเอง
ไซส์ขีดครับ
โอ้โห ปลากระมังอีกแล้ว เราขึ้นมาอยู่ไหมเนี่ย ปลาขยง <coughs> ตัวนั้นก็มี มาตีคู่เลยนะครับ ปลาขยง นี่จะเป็นปลาแปบนะครับอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวปลาแปบ ส่วนนี้ปลาขยง กระมังอีกแล้ว คู่มาเลยขยงกับ กระมัง อันนี้ก็สั้น อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ครับอยู่ ขยง สำหรับปลาหมานี้นะครับ วันนี้เราก็ลองทั้งสองอย่างทั้ง เม็ดโฟมทั้งไส้เดือนปลาเข้ากินที่ทั้งทั้งสองอย่างนะครับ ปลาทูอีกแล้วนะครับมาคู่กัน
ตัวใหญ่เลย
หืม
อยู่นอกร้องนะ
มีไหม มีไหมมีไหม
อืม
อะไรเอ่ย อ่ากระมัง นี่กระมังอีกแล้วนะครับพี่เจ้าได้กระมังอีกแล้ว ไอ้คันคันนี้สั่นอีกแล้ว ปลาขยงธงนะครับทุกคน ไซส์สวยนะไซส์นิ้วโป้งมือ ก็ปลากำลังเข้านะทุกคน ที่ไปตอนนี้ก็มี ได้กระมังปลาขยง ตะเพียนหางแดงนะครับ ตะเพียนหางแดงก็จะไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่กระมังก็โอเคนะครับไซส์สวย ไซส์ฝ่ามือ แต่ขยงนะครับปลาขยงธงนี่ไซส์ดีมากนะครับ วันนี้มาไกลหน่อยนะทุกคน ปกติก็ตกอยู่แถว คลองเปรมคลองพระอุดม ใกล้ๆกรุงเทพนะครับวันนี้มาไกลถึง ผักไห่อยุธยาเลย คือเราได้ออกมาตก ตกปลาตามหมายดูคันเบ็ดดูอะไรได้ไม่ได้ก็ช่างมันแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้ว กระมังอีกแล้ว
ไซส์คู่ครับไซส์คู่
<laughs> ทีมงานกระชังเรือนะครับวันนี้มา คู่เลยตะโกกกับ
อะไร
ปลาตะโกกกับปลากระมัง อันนี้กระมังแต่อันนี้ไม่รู้ว่าตะโกกป่ะ เดี๋ยวเราพักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าหิวละ นี่นะครับกับข้าว สำหรับวันนี้นะครับปลาก็ค่อนข้างกินดีนะครับ เราลุ้นผลงานต่อไปนะครับทุกคน
เอากันกลาง กันกลาง รอบนี้ปลานี่เข้าเว้ย
ปลาอะไรปลานวลจันทร์ป่ะ
เออ
ปลาอะไรครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาตะโกกป่ะ โจ้ ฮัลเนี่ยฮาริม อยู่ไหม
รู้
โอ้โหนี่ลาก ลอกดังเลยนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะตัวใหญ่ป่ะอ๋อ โอเค สวัสดีปลากระมังครับพี่โจ
มีแต่กระมังครับไม่มีกระป๋อง
เก็บของแล้วนะครับได้เวลากลับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับว่า ได้มากน้อยเพียงไรนะครับเดี๋ยวจะให้พี่โจไปยกนะครับ ไปพี่โจ ระวังระวัง ไหวไหม โอ้โหวันนี้นะครับ สุดยอดเลยครับ ครับทุกคนผลงานของเราวันนี้ ปลากระมังปลาตะเพียนหางแดง ปลาขยงธงนะครับวันนี้ปลาเข้าดีนะครับ ไซส์ก็โอเคนะครับ โอ้โห ได้เวลาเก็บเบ็ดกลับบ้านพร้อมผลงานอันน่าชื่นใจนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กับทีมงานกระชังรั่ว <laughs>